สวัสดีครับ จากเต็นท์รถ oatarthomecar นะครับ ก็วันนี้ทางเต็นท์รถ oatarthomecar ของเราก็มีรถมานำเสนอคุณลูกค้าอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้า Hyundai เอช วัน นะครับ ตัวรุ่น Deluxe ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวนี้เป็นโฉม Minor Change แล้วนะครับ ราคาตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สองหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบหก บาทเท่านั้น สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถแนวครอบครัว นะครับ แบบรถตู้ต้องบอกเลยว่าเจ้า Hyundai เอช วัน คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือก สนใจยังไงโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ศูนย์ เป็นเบอร์คุณโอ๊ตหรืออีกหนึ่งเบอร์เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ หก เก้า เป็นเบอร์คุณอาร์ตนะครับ ก็วันนี้ทางเต็นท์รถ oatarthomecar ของเรานะครับ ก็นะครับพามาชมนะครับสำหรับเจ้า Hyundai เอช วัน นะครับคันนี้กันว่ามันมีออปชั่นฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับสำหรับตัวโฉม Minor Change ปี สิบเก้า คันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวชุดด้านหน้ากันนะครับ ตามผมมาเลย ตัวนี้นะครับเริ่มจากตัวชุดกระจังด้านหน้านะครับถูกออกแบบมาให้เป็นแบบใหญ่เลยนะครับ เป็นกระจังหน้านะครับ ภายในพื้นสีดำตัดด้วยขอบโครเมียม มาพร้อมกับตรงกลางพร้อมสัญลักษณ์โลโก้ฮุนไดนะครับ คันนี้มีกล้องนะครับ รอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา อ่ามาพร้อมกับตัวชุดโคมไฟหน้าแบบโคมไฟหน้า rain projector แบบหลอดฮาโลเจนนะครับ และด้านล่างก็จะมีในส่วนตัวไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ ส่วนด้านข้างล้อนะครับจะเป็นล้อแม็กอลลอยขนาดขอบ สิบหก นิ้ว นะครับ เป็นสี two-tone นะครับ ภายในนะครับจะเป็นสีดำตัดกับหน้าปัดกึ่งเงา ตัวนี้มาพร้อมยางใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่า กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถที่สำคัญปรับพับด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวชุดไฟเลี้ยวด้านข้างแบบ แอล อี ดี ใต้ล่างจะมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ออปชั่นแบบครบครัน มือเปิดประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็ ประตูด้านหลังนะครับ เป็นประตูเปิดสไลด์นะครับ ซ้ายฝา อ่า แบบไฟฟ้าแล้วนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ออปชั่นครบครันมากนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูภายในทีหลังอีกทีนะ ผมขออนุญาตพาดูรอบก่อนนะครับ ระบบเบรกช่วงล่างตัวนี้จะเป็นหน้าดิสหลังดิสแล้ว นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ข้างบนหลังคาจะมีเสาอากาศแบบมือหมุน มาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สาม แล้วก็ด้านหลังไฟท้ายก็จะเป็นแบบ multi-reflector นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวชุดคิ้วฝากระโปรงท้ายแบบโครเมียมนะครับ และเพื่อยืนยันนะครับว่าตัวนี้เป็นตัว Hyundai เอช วัน นะครับ ตัวรุ่น Deluxe นะครับ ก็มาพร้อมสัญลักษณ์ตัว Deluxe นะครับ ตัวนี้มีกล้องนะครับ มองหลัง แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้นะครับ สี่ จุดด้านหลัง แบบครบครัน อ่า ก็สำหรับคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเรียนเชิญเลยนะครับที่เต็นท์รถยนต์มือสอง oatarthomecar นะครับต้องบอกว่าคันนี้สวยจริงๆเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวชุดภายในหน้าห้องเครื่องยนต์กันตามมาเลยครับ ก็คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อรถกับทางเต็นท์รถ oatarthomecar ของเรานะครับไม่ว่าคุณจะซื้อเงินสดก็ไม่เสีย แวต นะครับฟรีในส่วนของตัวค่าโอน รับประกันกล่องเครื่องเกียร์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้เต็มถังรวมไปถึงติดกล้องบันทึกภาพหน้ารถให้ของแถมอื่นๆอีกมากมาย นะครับตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาดนะครับ สองจุดห้า ลิตร หรือเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับมาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ ห้า สปีดและที่สำคัญนะครับในส่วนของตัวเจ้า Hyundai เอช วัน คันนี้นะครับรถหน้าตาเดิมๆนะครับ อ่ารถหน้าตาเดิมๆอ่า ก็สนใจยังไง นะครับเรียนเชิญได้อ่า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวภายในห้องผู้โดยสารกัน คันนี้นะครับภายในห้องผู้โดยสารเนี่ยถูกตกแต่งด้วยโทนสีครีมนะครับ อ่าภายในตกแต่งด้วยโทนสีครีมตัดกับลายคอนโซลดำนะครับแล้วก็จะเป็นคอนโซลลายไม้นะครับแบบนี้ เบาะเป็นเบาะหนังสีครีมเลยนะครับ อ่าพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาพร้อมกับปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับปุ่ม Cruise Control นะครับอ่า ตัวในส่วนของตัวบริเวณคอนโซลฝั่งด้านขวามือผมนะครับก็จะมีในส่วนของตัวนะครับตัวปุ่มนะครับเปิดนะครับประตูหลังสไลด์แบบไฟฟ้านะครับแล้วก็มีปุ่มนะครับในส่วนของตัว พี เอส ดี Power ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มยกเลิกคำสั่งเปิดปิดประตูสไลด์แบบไฟฟ้านะครับมีเปิดในส่วนของตัวชุดไฟตัดหมอกนะครับไฟเก๋ง นะครับรวมไปถึงปรับความสว่างของตัวชุดไฟเรือนไมล์แล้วก็มีระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับเถิบมาที่บริเวณแผงสวิตช์กระจกนะครับประตูฝั่งหน้าขวา นะครับก็จะเป็นตกแต่งด้วยคอนโซลลายไม้นะครับสวิตช์กระจกประตูก็จะเป็นออโต้นะครับมาพร้อมกับระบบ central lock ปรับพับเลนกระจกแบบไฟฟ้านะครับ ดูสวยๆเลยนะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะมีปุ่มเปิดฝาถังน้ำมันนะครับและที่สำคัญแนวรถตู้ฮุนไดนะครับตัวนี้จะเป็นช่องใส่ในส่วนของตัวชุด นะครับแม่แรงนะครับอ่า มีให้ครบคัน ต่อมานะครับ ตามมาดูคันนี้เลย สำหรับเจ้า Hyundai เอช วัน คันนี้นะครับเป็นรถเจ้าของมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับมีประวัติเข้าศูนย์ตลอดและที่สำคัญรถวิ่ง สี่หมื่น กว่าโลนะครับอันนี้กุญแจจะเป็น รีโมทแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดู คันนี้นะครับวิ่งอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า กิโลนะครับ ต้องบอกว่า วิ่งถือว่าน้อยเลยสำหรับปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับอ่าต่อมานะครับเรามาดูที่ในส่วนตัวชุดคอนโซลกลางกันนะครับ บริเวณคอนโซลกลางนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว นะครับหน้าจอเครื่องเล่น นะครับแบบทัชสกรีนขนาดประมาณ แปด นิ้ว นะครับรองรับในส่วนตัวชุดระบบ Wi-Fi นะครับแล้วก็เชื่อมต่อพวกอินเทอร์เน็ตนะครับมีช่องเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับและที่สำคัญมาพร้อมกับระบบนำทางแบบ Navigator อ่า ภาพคมชัดมากๆนะครับและที่สำคัญตัวนี้ก็รองรับในส่วนของตัวเครื่องเล่น ดี วี ดี ซี ดี เอ็ม พี สาม รองรับคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับตัวนี้อ่าต้องบอกว่าครบครันเลยมาพร้อมกับจอนะครับเพดานด้านหลังเนี่ยขนาดประมาณ สิบสาม นี่เลย สิบสามจุดสาม นะครับนิ้วเป็นจอ แอล อี ดี Full เอช ดี นะครับตัวนี้เป็นแบบพับไฟฟ้านะครับจอหลังนะ อ่า แล้วก็ ที่สำคัญตัวนี้มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับนี่เลยผมเปิดกล้องถอยให้ดู นี่นะครับเห็นไหมครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน นะครับพร้อมกับในส่วนของตัวชุดกล้องถอย มาพร้อมกับเส้นนะครับเห็นไหมครับเส้นกะระยะภาพคมชัดนะครับตัวนี้ อ่า ต้องบอกว่า ถือว่าโดยรวมโอเคเลยนะครับ สามารถเห็นไหมครับเปิดกล้องหน้านี่นะครับสามารถเปิดกล้องหน้า นะครับ กล้องหลังได้หมดนะครับมีเซ็นเซอร์เห็นไหมครับมีกล้องด้านมุมข้างนะครับเห็นไหมครับด้านหน้าซ้ายฝา ครบครันนะครับต้องบอกอย่างนี้ นะครับ ก็สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับออปชั่นคันนี้ ต้องบอกว่าครบครันแน่นอนนะครับอ่าแล้วก็ที่สำคัญเถิบลงมาก็จะเป็นระบบปรับอากาศนะครับเป็น Air Auto นะครับแยกปรับอุณหภูมินะครับ ระหว่างตอนหน้าตอนหลังได้อิสระเลยนะครับและที่สำคัญนะครับตัวนี้ก็จะมีเห็นไหมครับเอ่อเป็นตัว อุณหภูมิปรับเย็นปรับร้อนได้นะครับแบบเมืองนอกเลยนะครับแล้วที่สำคัญมีปุ่มนะครับเป่าลมนะครับที่เบาะนะครับ มาให้ครบครัน นะครับ และก็ด้านล่างจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้สองช่องพร้อมกับต้องช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับอ่าตัวนี้อย่างที่ผมแจ้งไปเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบห้า สปีดนะครับ แล้วก็ มีในส่วนของตัวช่องนะครับใส่เหรียญที่จุดบุหรี่ให้นะครับด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของตัวนะครับช่องวางแก้วน้ำนะครับแล้วก็ด้านล่างจะเป็นช่องเสียบไฟสิบสองโวลต์ให้อีกหนึ่งจุดนะครับแบบครบครันเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญดูดิครับ เก๊ะ นะครับด้านหน้าตัวนี้ถุงพลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับ ยังมาเดิมๆอยู่เลยนะครับนี่แผงประตูนะครับยังมีถุงพลาสติกนะครับเดิมๆมาให้ครบคันเจ้าของเดิมดูแลดีมากแล้วก็กระจกมองหลังจะเป็นแบบตัดลดแสงแบบอัตโนมัติด้านบนก็จะมีช่องใส่แว่นตานะครับมีในส่วนของตัวชุดไฟอ่านแผนที่นะครับติดอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะ ม่านบังแดดอ่ะเรามาดูกันนี่นะครับม่านบังแดดเปิดไฟติดนะใช้งานได้ตามปกตินะครับ ทั้งฝั่งด้านซ้ายแล้วก็ฝั่งด้านขวามือผมเลยนะครับ อ่าสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะเข้ามาดูรถ Hyundai เอช วัน ตัว Deluxe ปี สองพันสิบเก้า โฉม Minor Change คันนี้ สามารถเข้ามาดูได้นะครับที่เต็นท์รถยนต์มือสอง โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ที่ชลบุรีนะครับหรือโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ศูนย์ เป็นเบอร์คุณโอ๊ตหรืออีกหนึ่งเบอร์เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ หก เก้า เป็นเบอร์คุณอาร์ตนะครับก็นะครับวันนี้นะครับเราพามาดูกันคร่าวๆแล้วว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวด้านหลังกันตามผมมาเลยครับขออนุญาตดับเครื่องยนต์ก่อนนะ อ่า ด้านหลังนะครับ มาประตูหลังซ้ายฝาเป็นประตูเปิดสไลด์แบบไฟฟ้านะครับด้านหลังเห็นไหมฮะเบาะแถวหลังตัวนี้สามารถหมุนปรับนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาได้นะครับอ่าแต่เนื่องจากตอนนี้ผมถือกล้องนะครับอาจจะไม่สะดวกในเรื่องของการปรับเบาะหมุนนะครับ ก็คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองเข้ามาดูได้นะเดี๋ยวผมเปิดเดี๋ยวผมปรับให้ดูแล้วดูดิครับภายในดูกว้างคันนี้นั่งได้ประมาณสิบสองที่นั่งนะครับเบาะแถวสองแถวสามมันมีรางเลื่อนเห็นไหมฮะ อ่ามีรางเลื่อนสามารถเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้นะครับแถวสามสามารถถอดออกได้ถ้ากรณีคุณลูกค้าไม่อยากนั่งนะครับอ่าอันนี้เดิมๆเลยนะครับแล้วก็ด้านบนเพดานก็จะมีปุ่มปรับอุณหภูมิแอร์แยกมาให้เห็นไหมฮะแอร์ก็เป็นแอร์หลังคาแล้ว นะครับแถวสองแถวสามเย็นทั่วถึงแน่นอน นะครับจอ อย่างที่ผมแจ้งไปตัวนี้เป็นจอเพดานด้านหลังนะครับมาจากเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นจอแบบเปิดไฟฟ้านะครับ อ่าตัวนี้เป็นจอแบบเปิดไฟฟ้าเลยนะควบคุมเปิดไฟแบบไฟฟ้าเลยแต่นี้ผมดับเครื่องยนต์อยู่นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวชุดไฟเก๋ง นะครับตัวนี้อ่า มาให้แบบครบครัน เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกัน ด้านท้ายนะครับดูดิครับภายในดูกว้างและที่สำคัญรถของเรานะครับเน้นหน้าตาเดิมน็อตไม่เคยมีรอยขันไม่เคยมีรอยขยับนะครับ เบาะนะครับแถวหลังถ้าไม่ใช้สามารถเลื่อน นะครับเดินหน้าถอยหลังแบบนี้ได้เลย นี่นะครับอ่า ก็สนใจยังไงนะครับ ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูก่อนที่เต็นท์รถยนต์มือสอง oatarthomecar นะครับออกรถกับเราที่นี่เรารับประกันทั้งตัวถังเลขไมล์ นะครับ ตรวจสอบพบเจอว่ารถนะครับมีโดนชนหนักตัดต่อตัวถังไมล์ไม่แท้มานะครับเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมเงินกลับบ้านให้คุณลูกค้าอีก หนึ่งแสนบาทนะครับก็ถ้าไม่ซื้อที่นี่แล้วนะครับคุณลูกค้าจะซื้อที่ไหนเพราะที่นี่เราเน้นแต่รถคุณภาพและการันตีจริงๆนะครับอ่ะก็ก่อนจบคลิปนี้ผมขออนุญาตฝากเจ้า Hyundai H วัน ตัว Deluxe ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ไว้คุณลูกค้าพิจารณาอีกหนึ่งคันครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ